สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแอดมินโรสนะคะ วันนี้แอดมินโรสก็พามาชมรถอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะสำนักงานใหญ่เราอยู่ตรงข้ามกับศูนย์ฮีโน่นะคะ ลูกค้า อ่ะหรือมิตซูบิชินะคะ อ่ะอยู่ข้างๆกับ อ่าศูนย์แอมเวย์นะคะ ก็อยู่ฝั่งเดียวกันกับศูนย์แอมเวย์เลยนะคะ วันนี้แอดมินรถจะพามาชมรถครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นรถ Isuzu นะคะ ลูกค้าเป็น Isuzu Mu X นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ลูกค้าสภาพยังใหม่กริบเลยนะคะ สีตัวนี้เป็นสีเดิมเลยนะคะ ลูกค้ายังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหรือ ชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้ตัวนี้เราไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ สีเดิมสีแท้จากโรงงานเลยนะคะ คันนี้ไม่ได้เคยทำสีนะอ่าบางคนเห็นว่าเอ้ยรถสภาพยังแบบปีใหม่รถใหม่อยู่เลยทำไมเอามาขายแล้วเกิดอุบัติเหตุมาหรือย้อมแมวเอามาขายหรือเปล่า ตัวนี้การันตีได้เลยนะคะว่าไม่ใช่อย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้รับประกันได้นะคะ สามารถเช็คศูนย์ได้นะคะ ลูกค้าโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ลูกค้าก็จะเห็นว่าออกแบบมาได้สวยเลยทีเดียวนะคะ รุ่นนี้อ่ะจะมี อ่าโครเมียมนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็น สลับกับสีดำนะคะ ก็ เพิ่มความดุให้กับตัวรถไปอีกนะคะ และก็ด้านล่างนะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกให้นะคะ ในตัวของ ไฟส่องสว่างด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบ โปรเจคเตอร์กับ แอล อี ดี นะคะ มีทั้งสองแบบเลยนะคะ ลูกค้า ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็ไฟก็ออกแบบมาได้สวยนะคะ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ลูกค้าก็มีความโค้งเว้าเข้ากับด้านหน้าของตัวรถเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้วิ่งน้อยมากนะคะ ลูกค้าไม่แค่หลักหมื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ในตัวของด้านข้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่ล้อแม็กเลยนะคะ แม็กตัวนี้ก็เป็นแม็กแท้เลยนะคะของ Isuzu เลยนะคะ ลูกค้าสวยกันเลยทีเดียวนะคะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ ก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นในตัวของกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าและก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่ปลายกระจกของเอ่อปิดติดอยู่ที่ปลายกระจกมองข้างของตัวรถนะคะ ตัวนี้แล้วก็ในตัวของที่จะเปิดประตู ที่จะเปิดประตู ก็จะมีตัว smart keyless ให้ด้วยนะคะ และเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้จะมีครอบกันรอยให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ป้องกันอ่ารอยขีดข่วนของเล็บที่จะข่วนกับสีรถนะคะ ตัวนี้ป้องกันได้ดีเลยทีเดียวนะคะ และด้านบนก็ติดกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ของประตูทั้งสี่บานนะคะ ตัวนี้กันแดดกันฝนได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะมีบันไดด้านข้างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้อ่าสะดวกสบายในเวลาขึ้นรถนะคะ ก็เราไม่ต้องก้าวขาขึ้นสูงมากนะคะ ก็เหยียบตัวนี้ขึ้น สะดวกสบายในการใช้งานนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราขยับมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Isuzu ให้นะคะ ตัวนี้เป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ในตัวของไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ก็ ออกแบบดีไซน์มาได้สวยเลยนะคะ สีก็ค่อนข้างจะกลมกลืนไปกับตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้ส่องสว่างปกตินะคะ ลูกค้าด้านล่างก็จะมี บ่งบอกรุ่นนะคะว่าตัวนี้เป็น มิว เอ็กซ์ นะคะ อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาชมห้องเก็บของด้านหลังกันนะคะ ว่าจะกว้างแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวแอดมินเปิดให้ดูนะ เปิดได้สองแบบนะคะ เราจะกดได้จากรีโมทก็ได้นะคะ หรือจะเปิดตรงที่ ท้ายรถก็ได้นะคะ แค่กดแล้วก็จะขึ้นเองอัตโนมัตินะคะ ลูกค้า เป็นแบบออโต้นะคะคันนี้ อ่ะ ด้านในตัวรถนะคะ เปิดออกมาก็จะเห็นว่าในส่วนของอ่าพื้นด้านล่างตัวนี้นะคะ มีผ้ารองให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นหนังนะคะ ลูกค้าหนังแต่งลวดลายด้วยด้ายแดงนะคะ เป็นลายตาข่ายนะคะ สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถอีกนะคะ ตัวนี้ ก็ถ้าอยากให้มันกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถพับเก็บเบาะได้นะคะ ตัวนี้พับเก็บเบาะลงได้แล้วก็บรรจุของได้เยอะกันเลยทีเดียวนะคะ มีไฟส่องสว่างให้นะคะ ด้านหลังนะ ตัวนี้อ่า โอเค แล้วก็มีที่ชาร์จไฟให้ด้วยนะคะ หนึ่งช่องนะคะ ในตัวของด้านหลังนะ ตามนี้เลยนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ ไฟตัวนี้ก็เปิดใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนล้ออะไหล่ตัวนี้เราก็มีให้นะคะล้ออะไหล่อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็พวกชุดแม่แรงต่างๆ เราก็มีให้ครบนะคะ ลูกค้า โอเค อ่ะ เดี๋ยว อ่า เวลาปิดนะคะ ลูกค้ามันก็จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถกด ได้เลยนะคะ กดครั้งเดียวมันจะลงเองนะคะ และมันก็จะล็อกให้เราอัตโนมัติเลย โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในของตัวรถกันบ้างนะคะ ว่าจะสวยหรูหราแค่ไหนนะคะ โอเคป่ะ โอเค เรามาดูด้านในกันต่อเลยนะคะ คันนี้เปิดออกมาก็จะเห็นว่าเป็นโทนสีดำสลับกับสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะตัวสีน้ำตาลตัวนี้จะเป็นหนังนะคะ ลูกค้าเป็นหนังนะคะ ทั้งด้านประตูและเบาะนะคะ เดี๋ยวเราจะชมเบาะกันอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราดูในส่วนของประตูและคอนโซลด้านหน้ากันก่อนนะคะ โอเค ในส่วนของประตูนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ จะมีตัวปรับกระจกนะคะ ทั้งสี่บานของประตูนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ และก็จะมีตัวล็อกกระจกให้ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมคือตัวปรับกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้อ่ะหรือจะพับกระจกก็มีปุ่มอ่ากดพับกระจกมองข้างนะคะ และก็ตัวปรับกระจกซ้ายขวาได้จากตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้อ่า ในฝั่งของคนขับนะคะ กระจกจะเป็นแบบออโต้นะคะ ลูกค้ากดครั้งเดียวก็จะขึ้นเลยนะคะ หรือจะอ่ากดครั้งเดียว นะคะ มันก็ จะปรับขึ้นปรับลงอัตโนมัติเลยนะคะ และ ฝั่ง ด้านข้างคนขับตัวนี้เรา มันจะไม่เป็นออโต้นะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะคะ เราต้องกดค้างไว้นะคะ ตามนี้เลยเนาะใช้งานได้ปกตินะคะ หากรถคันไหนของเรานะคะ เกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟ ตัวนี้เราเช็คให้ฟรีนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบรถให้ถึงมือลูกค้านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคอนโซลด้านหน้าและพวงมาลัยตัวรถกันบ้างนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้ามีโหมดต่างๆ ในตัวของพวงมาลัยให้ให้เราสามารถกดใช้งานได้นะคะ ตัวนี้ก็สะดวกต่อการใช้งานนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปกดที่หน้าจอตัวนู้นนะคะ ก็สามารถกดได้จากพวงมาลัยได้เลยนะคะ ตัวนี้โหมดต่างๆ ก็จะมีให้เลือกกันนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนของปุ่มตัวนี้นะ และก็ด้านหน้าในส่วนของหน้าปัดหน้าจอแสดงผลตรงด้านหน้าตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็อ่าเราจะเห็นนะคะว่ามันไม่มีบอกนะคะ ว่าเราวิ่งไปแล้วกี่กิโล ตัวนี้ก็คือเราเปิดประตูไว้นะคะ มันก็เลยไม่ขึ้น แต่ถ้าอยากรู้ก็คือต้องปิดประตูนะคะอ่ะถ้าปิดประตูปุ๊บมันจะขึ้นเลยนะคะ คันนี้ใช้งานไปแค่ ห้าหมื่นกว่าโลนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าหน้าจอก็มีขนาดใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้แอร์ระบบแอร์ของเราก็จะเป็นแบบระบบออโต้นะคะ ลูกค้า เพียงแค่เรากดออโต้มันก็จะขึ้น ปรับให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ก็คืออุณหภูมิด้านใน มันจะปรับของมันเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกข้างด้านบนหัวเกียร์นะคะว่าเกียร์ไหนใส่ตรงไหนยังไงนะคะ ตามนี้เลยนะคะ และโหมดต่างๆ ก็จะมีให้เลือกนะคะกันล้อลื่นเวลาเราขับรถในที่ ฝนตกถนนเปียกอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถกดได้นะคะ ล็อกกันล้อลื่นนะคะ ตัวนี้แล้วก็ระบบเบรกของเรานะคะ ระบบเบรกมือเป็นแบบกดนะคะ ลูกค้า สามารถใช้มือกดก็สามารถ ระบบการล็อกล้อก็จะใช้งานได้ปกตินะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของให้นะคะ ตรงที่พักแขนนะ มีช่องเก็บของให้หนึ่งช่องนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำให้นะคะ มีอยู่สองช่องนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในตัวของเบาะรถกันบ้างนะคะ ว่าจะสวยงามและหรูขนาดไหนนะคะ ไปไปดูกัน ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะตัวนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้เป็นหนังแท้นะคะ ลูกค้าบุไปด้วย ได้สีขาวนะคะ ตัวนี้ออกแบบมาได้ ใหญ่พอสมควรนะคะ นั่งนี่คือแบบสบายเลยทีเดียวนะคะ คนด้านข้างนั่งนี่คือหลับสบายอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้แล้วก็ในตัวของที่ปรับของเบาะนะคะ ตัวนี้เป็นปรับ ออโต้เป็นแบบปรับ ไฟฟ้า เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ทั้งด้านข้างคนขับและด้านคนขับนะคะ จะมีปุ่มปรับอยู่ด้านข้างเลยนะคะ ตัวนี้อ่ะแอดมินกดให้ดูนะคะ หากอยากได้เลื่อนเข้ามาด้านหน้าก็ให้เลื่อนตัวปรับไปที่ด้านหน้านะคะ มันก็จะขยับไปด้านหน้าของมันเองอัตโนมัตินะคะ หรือจะถอยหลังใครที่ขายาวหรือสูงก็ปรับถอยหลังได้นะคะอ่ะ หรือจะดึงขึ้นอย่างนี้นะคะให้ อ่าการนั่งและการมองเห็นที่สูงมากยิ่งขึ้นอย่างนี้เนาะก็จะได้มองเห็นชัดเจนเราก็สามารถปรับปรับตามปรับสูงได้นะคะ ลูกค้าในส่วนของพนักพิงก็ปรับได้นะคะ ตามนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราดูเบาะด้านหลังกันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนนะไป อ่าในตัวเบาะของด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้ถึงสามคนนะคะ หรือจะพับลงอ่าตัวนี้ ดึงลงมาเป็นที่พักแขนก็ได้นะคะ ลูกค้า ตามนี้เลยนะคะ อ่าในตัวของพักที่พักศีรษะนะคะ ก็จะมีสามตัวกันเลยทีเดียวนะคะ สามารถดึงขึ้นได้เหมือนตัวนี้เลยนะคะ ทั้งสองตัวนะคะ สามารถดึงขึ้นได้เหมือนตัวนี้นะ เบาะตัวนี้ก็สามารถพับลงได้นะคะ ลูกค้าสามารถพับลงได้ อ่าก็พับได้ทั้งสองตัวนะคะ ตัวนี้และตัวด้านหลังนะคะ ก็พับได้เช่นกันนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ก็จะมีด้วยกันถึงสามตอนเลยนะคะ ก็มีด้านหน้าด้านกลางและด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็บรรจุได้ประมาณ สองคนนะคะ แต่ถ้าเบียดเบียดกันหน่อยก็ได้อยู่หรอกประมาณสามนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ ลูกค้าหากใครต้องการที่จะดูรถ หรือ เข้ามาดูรุ่นอื่น อะไรอย่างนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ เพราะว่ารถเรามีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ รถครอบครัวเราก็มีหลายรุ่นเหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้งานน้อยมากนะคะ ลูกค้า อันนี้แอดมินแนะนำเลยนะคะ สามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับได้นะคะ ทดลองขับฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ในส่วนนี้เนาะ โอเค ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่แอดมินก็ขอนำเสนอเลยนะคะ เข้ามาดูกันที่ประเสริฐผลของเรานะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ต้องที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ รถของเราไม่แท้ไม่มีก้อนะคะ ลูกค้ารับประกันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุน้ำท่วม ชนหนักไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังแอดมินจะพามาชมรถกันอีกนะคะ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะว่า คันต่อไปของแอดมินโรสจะเป็นคันไหนนะคะ เดี๋ยวพามาชมเรื่อยๆนะคะ โอเคสำหรับวันนี้แอดมินโรสก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย